สวัสดีค่ะหวยลาวพัฒนาค่ะทุกคน ได้หวยสามตัว สี่หางมาฝากท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้อง คำเตือนทั้งช่องเพียงแนวทางเด้อค่ะ หวยรัฐบาลเท่านั้นจ้าได้สนับสนุนเด้อการพนันน่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ หวยมีเข้ามีหลุดนะคะ โอ้พี่น้องเอ้ย สูตรที่เคยเข้าแล้วมันไม่เข้าเนาะ วันนี้นะงวดหน้าเอาใหม่พี่น้อง นี่สูตรนี่ เอามาลงให้เด่นศูนย์เด่นเก้า ออกตัวนี้ ห้าห้าเจ็ดห้า สูตรนี้เหมือนเดิมนะลงให้เหมือนเดิมไม่เว้น ลงเหมือนเดิม ที่ยี่สิบ แนวทาง ห้าห้าเจ็ดห้า ได้แต่เจ็ดห้าเจ็ดห้าเราไม่ตัดเล่นเจ็ดห้า <laughs> ได้อยู่พี่น้องถ้ามันเน้นทางนี้พิษผีทางพีมาทางมันเข่า มามาเอาใหม่แบบนี้ สูตรนี้ไม่ลงเด้อเห็นเด้อไม่ลง ลงสูตรสองตัว วันที่ยี่สิบแล้วก็วันที่เท่าไหร่ ยี่สิบสอง ได้เลยเด้พี่น้องตัวเลข ตัวเลขได้แล้วมาแล้วนะ สูตร สูตรเก่าเคยเข้าพี่น้อง สูตรเก่าเคยเข้า สูตรเก่านะจ๊ะ หก เจ็ด หก แปด หก ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เด่นให้ที่ศูนย์นะคะ สองสี่หกหกหางเหมือนเดิม แนวทางเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ ฮะ เปลี่ยนแปลงปากกา เปลี่ยนแปลงปากกาพี่น้องปากกาเก่ามันไม่อยากออกแล้วเอาแบบเข้มๆอย่างเงี้ย อ่ะ สองตัวสูตรเก่านะคะ ที่ยี่สิบสองค่ะ สองตัวบนล่างกลับด้วยจ้า เด่นให้ที่ศูนย์ หกเด้อนี่เด้อหกเด้อนี่เด้อ อย่าว่าเป็นอื่นเด้อหก หกเด้อ อ่ะ ติดศูนย์ให้จ้ะ แคปหน้าจอได้เลยนะคะ สูตรเก่าค่ะสูตรเก่า สูตรเก่าแนวทางสูตรเก่า สูตรเก่า สูตรเก่าอีหยังวะตีสูตรเก่าสี่เจ็ดนี่แหละพี่น้อง มีหกหางเด้อ แคปหน้าจอได้เลยค่ะ เด่นให้ที่ศูนย์ จะมาหรือไม่ ศูนย์กับห้า เดี๋ยวคลิปหน้าเอาเลขสามตัวนะคะมีสี่หาง คลิปนี้เอาสองตัวสูตรเก่าไปก่อนจ้า เข้าไม่เข้าก็ลงสูตรเก่านี่แหละตลอดพี่น้องไม่เปลี่ยนแปลงงวดนี้ไม่เข้างวดหน้ามันก็เข้าเหมือนเหมือนรอบก่อนนะนะ รอบก่อนไม่มาเว้นสองงวดงวดที่สามมันก็มา ฝากทางช่องด้วยนะคะ แนวทางนะคะแนวทาง ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ เด่นให้ที่ศูนย์ ติดศูนย์สามอันเด้อ สวัสดีค่ะ